คะมาต่อจากคลิปนั้นนะคะ ซึ่ง มันอาจจะยาวนิดนึงในการวันนี้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยเราว่าจะไม่ทำเป็นสกุชชี่แล้วเราจะมาทำเป็นรูปแทนนะคะ โอเค ตัดด้วย พอดีเปลี่ยนใจค่ะก็เลย เลือกอันนี้แทนเลยละกันนะจ๊ะ ซึ่งบ้านเรานะคะถ้า FC คนไหนเนี่ยมาบ้านเรานะทุกคนก็จะ ว่าจะเห็นบ้านเราว่าบ้านเราเนี่ยจะมีภาพได้เยอะมากเลย ต้องปิด กันอีกนิดนึง ที่แค่ด้านข้างแค่นี้ก็คงจะพอแล้วนะทุกคน ดีกูด ซึ่งเราก็ ทำเสร็จแล้ว จวย ดูมันสามารถกลับด้านได้ไหม อ๋อน่าจะเป็นแค่ถ่ายรูป ทุกคนเห็นไหมอ่ะ นี่น่าจะเห็นแล้วเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย